พูดได้เลยว่าจริงๆก็คือพี่นะคะก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมคนหนึ่งในอดีต
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้โอเคแล้ว พี่เป็นระยะสามพอเรากลายเป็นคนไข้เองเนาะต้องบอกว่าเราโชคดีมากที่เราได้เป็นทางนักกายภาพบำบัดและเราก็ได้เป็นผู้ป่วยด้วย
ครับ อืม
ก็จะมีคนถามมากมายเลยว่าเฮ้ยแบบรู้ได้ยังไงคือมาแบบเหมือนเป็นเราเนี่ยสภาพปกติเลยไม่มีอาการใดๆ
อืม ครับ
มันจะมีท่าค่ะ นอกจากการคลำเราต้องอ่าน้องฟิลกับพี่นันทำได้เนาะก็คือเราจะยืนเท้าเอวแบบนี้
อะฮะเท้าเอว
อ่าแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเออเออมันจะดูเหมือนเอ็กซ์นิดนึง
มันเอาอกไปข้างหน้า
ต้องต้องแบบเซ็กซี่นิดนึงไหม
เออเออไม่แต่ลองส่องกระจกก่อนนะคะทีเนี้ยพอเราส่องกระจกเราก็จะเห็นว่าลักษณะของเต้านมเราอะเป็นยังไง
<chuckles> อา ครับ ในฐานะที่พี่แนทเป็นนักกายภาพบำบัดด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยด้วยเนี่ย
อืม
เรามีแนวทางในทางกายภาพบำบัดอะช่วยดูแลตัวเองยังไงบ้างครับผม
อ่า
หรือในแต่ละช่วงก็ได้เพราะว่า
เออเล่าให้
อืม
เราต้องมีช่วงที่เราได้รับการรักษาที่แตกต่างกันเนาะเราเข้าไปดูแลหรือจัดการกับตัวเองยังไงได้บ้างให้พอเห็นภาพอย่างเงี้ยครับ
ฟังได้ไหม? อา ครับ
โอเคเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะอืม
แต่ทุกคนว่าพอได้ยินคำนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันน่ากลัว
แต่
ใช่เข้าใจ
อืม
กลัว
แต่ว่าจะบอกความโชคดีก็คือถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเราเจอระยะแรกๆส่วนใหญ่รักษาหาย
ครับอืม
อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอระยะหลังๆแล้วหรือลุกลามแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแบบยากขึ้นอย่างนั้นเองแต่ไม่ต้องกังวลมะเร็งไม่ได้เท่ากับตาย
อืม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในการที่จะพาทุกท่านพบกับสาระด้านสุขภาพรอยยิ้มพร้อมแง่คิดผ่านมุมมองแขกรับเชิญผมดร.เอภาพบัตรนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
และผมนักกายภาพบำบัดพงศธรละไมเกตนะครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากนักกายภาพบำบัดสุวนีงามพงวานิชนะครับ หรือว่าพี่แนทนะครับ มาร่วมพูดคุยกันในรายการคุยกันเองนะครับ
คุยกัน
ผมวันนี้เรา จะมาพูดคุยกันนะครับ ใน อี พี ที่มีชื่อตอนว่ากายภาพบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่แนทที่เป็นทั้งขอเกริ่นตั้งแต่ต้น อี พี เลยว่าเป็นทั้งผู้ที่มีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ตรงเลยในการที่แบบอาจจะพี่แนทเคย
ประสบการณ์ตรง
เป็นผู้ป่วยที่รับการรักษานะครับในเรื่องของมะเร็งเต้านมนะครับ วันนี้พี่แนทก็จะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการร่วมแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ ให้ความรู้ต่างๆกับทางทางผู้ดูนะฮะว่า โรคเนี้ยมันมีการดูแลยังไง แล้วยิ่งพี่แนทเป็นนักกายภาพบำบัดด้วยนะครับ ก็จะได้มุมมองของนักกายภาพบำบัดในการดูแลของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับผม
เพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมะเร็งเต้านมแล้วกายภาพบำบัดไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับวันนี้เราก็จะมาแถลงไข
ใช่
เนาะไขไข
เรา เจาะดูก่อนว่ามันเกี่ยวกันยังไงได้บ้างนะครับผม
อ่า เนี่ยครับทีนี้เรามาเริ่มกันดีกว่าว่ามะเร็งเต้านมมันอาการมันเป็นยังไงนะครับผมมันเริ่มต้นยังไงถึงแบบ ทำให้เราสงสัยอะไรแบบเนี้ยครับ
โอเคก็ขอบคุณนะคะ
อืม
ดรพี่นันกับพี่ฟิลนะคะเมื่อกี้เกือบทำท่าไม่ทัน
<laughs>
คุยกันเองใช่ไหม
คุยกันเอง
พูดได้เลยว่าจริงๆก็คือพี่นะคะ ก็คือเป็นผู้ป่วยมะเร็งเต้านมคนหนึ่งในอดีต
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้โอเคแล้วนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามะเร็งเต้านมอะค่ะ จริงๆมันก็คือเรื่องของเซลล์ที่ผิดปกติ เราจะเคยได้ยินนะคะตั้งแต่เด็กๆว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยคือเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติ หรือว่าแบ่งตัวเร็วจนเกินไปอ่ะทีนี้คือต้องให้เข้าใจก่อนว่าเซลล์มันก็คือสิ่งมีชีวิตเนาะ
ครับ
พอทีนี้บางทีเนี่ยมันเกิดความที่มันไม่สุขสบาย อาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัย แล้วเขาก็เลยเกิดการที่อยากจะเอาตัวรอด พอจะเอาตัวรอดเนี่ยเขาก็แบ่งตัวไปเรื่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นแบบรวมกระจุกเป็นก้อนกลมรวมตัวการใหญ่ขึ้น
ครับ
บางทีก็เกิดอาการอักเสบมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะรวมเป็นกลุ่มแล้วทำให้ไปเบียดอวัยวะข้างเคียงหรือเซลล์อื่นๆด้วย ก็เลยกลายเป็นอาการปวดอย่างเงี้ยหรือบวมขึ้นแบบ
อ่า
ครับ
นี้นะคะ เซลล์มะเร็งเต้านมก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน อาจจะเกิดที่ท่อน้ำนม
ครับ
ได้แบบนี้ค่ะ อืม
เนาะทีนี้หลักๆเลยเมื่อกี้ที่เราจับประเด็นได้ก็คือมันก็จะมาด้วยแบบปวดแหละเนาะด้วยความที่มันแบบมันเป็นเซลล์ที่มันขยายตัวหรือแบ่งตัวแบบ
ใช
ครับ
ผิดปกติไปเนาะมันก็มาด้วยปวดบวมหรือรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นอะไรที่มันดูผิดปกติไปอะนะครับ
่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้เฮ้ยมันเป็นได้แค่ผู้หญิงหรือเปล่าครับพี่แนทมะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านม
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเออมะเร็งเต้านมมันควรจะเป็นเฉพาะผู้หญิงใช่
ครับ
อ่า
ไหมแต่จริงๆแล้วผู้ชายก็เป็นนะฟิลแต่ว่าผู้ชายจะเป็นน้อยประมาณ
อื ม
ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ๋อ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่มีโอกาสเป็น แต่มีโอกาสเป็นน้อยกว่าผู้ห่ญิง
ใช
อ่า
นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้มันมีแบบระยะไหมครับพี่แนท แบบว่าสมมติถ้าเกิดเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย คุณหมอเวลาไปหาคุณหมอเขาแบ่งระยะยังไงอะครับพี่แนทพอจะทราบไหมครับผม
อืมก็คือจริงๆเราก็ดูมาจากหลายตำราหรือว่าในบทความวิจัยหลายๆส่วนนะคะก็เท่าที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแบ่งมะเร็งเต้านมเป็นสี่ระยะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าจริงๆคือตอนที่พี่เป็นนะพี่เป็นระยะสามตอนแรกเนี่ยคนที่รู้นะใกล้ๆตัวอย่างพี่นันเนี่ยก็จะตกใจเหมือนกันว่าโอ้เป็นระยะสามเนี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆระยะเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เซลล์มีการแพร่กระจายไปหรือยัง
ครับ สี่ระยะอืม ครับ อืม ครับ
อ่าถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนะเขาจะเรียกระยะหนึ่งระยะสองแล้วก็จะมีบางตำราบอกว่าเป็นระยะศูนย์ด้วยก็คือยังอาจจะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งอะนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ระยะหนึ่งระยะสองเนี่ยก็คือจะเป็นระยะที่ยังไม่มีการแพร่กระจายระยะหนึ่งเนี่ยจะเล็กมากเลยประมาณน้อยกว่าสองเซนติเมตร
อ่า วัดที่ขนาด
อ่าด้วยขนาดด้วยนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นระยะสองเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนกับใหญ่ขึ้นแล้วก็บางตำราก็บอกว่ามีการแพร่กระจายไปละแต่ว่าสมัยของตอนที่พี่เป็นเนาะก็คือหนึ่งสองยังไม่มีการแพร่กระจายแล้วพอระยะสามเนี่ยก็คือมีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่แบบใกล้เคียงกันข้างเดียวกันแต่ถ้าสมมติระยะสี่เนี่ยก็คือมีการกระจายไปที่อวัยวะแบบข้ามเขตแดนละไปไกลละอย่างเงี้ยนะคะไปปอดเข้ากระดูกไปตับไปลำไส้แบบนี้ค่ะก็จะเป็นสี่ระยะเลย
อืม ครับ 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 อืม แบ่งได้สี่ระยะก็คือมีทั้งเรื่องของขนาดแล้วก็เรื่องของการกระจายของตัวเชื้อมะเร็งถูกไหมครับ
อืม อืม ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
เนาะ
ทีนี้เราเวลาแบบเราพอจะแบบมีวิธีการที่จะแบบสามารถตรวจตัวเองเบื้องต้นได้ไหมครับว่า
อืม
เอ๊ะในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าเราอยู่ที่บ้านเราลองตรวจอ่าดู
ดูก่อนใช่ไหมอืม
เบื้องต้นยังไงเออ ว่าเราแบบมีก้อนไหม หรือทำยังไง พี่นัทพอจะมีท่าที่แนะนำไหมครับ
อืม มีค่ะ คือจริงๆตอนนั้นน่ะพอเรากลายเป็นคนไข้เองเนาะต้องบอกว่าเราโชคดีมากที่เราได้เป็นทางนักกายภาพบำบัดแล้วเราก็ได้เป็นผู้ป่วยด้วยไปในตัวเลยนะคะก็เวลาที่เราไปแล้วเนี่ยก็จะมีคนถามมากมายเลยว่าเฮ้ยแบบรู้ได้ยังไงคือมาแบบเหมือนเป็นเราเนี่ยสภาพปกติเลยไม่มีอาการใดๆแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยคุณหมอก็จะสอบแหละซักประวัติอะไรแบบนี้ที่เราจะเรียกว่าซักประวัติคนไข้ก็จะถามว่าเออรู้ได้ยังไงที่จริงก็คือเราคลำได้ด้วยตัวเองก่อน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะตอนนั้นนะพี่ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้รู้แล้วนะแนะนำคนได้ด้วยก็คือมันจะมีท่าค่ะนอกจากการคลำเราต้องอ่าน้องฟิลกับพี่นันทำได้เนาะก็คือเราจะยืนเท้าเอวแบบนี้
ครับ อะฮะเท้าเอว
อ่าแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าเออเออมันจะดูเหมือนเอ็
เหมือนเอาอกไปข้าง
ต้อง
กๆนิดนึง
หน้า
ต้องแบบเซ็กซี่นิดนึงไหม
เออเออไม่แต่ลองส่องกระจกก่อนนะคะทีเนี้ยพอเราส่องกระจกเราก็จะเห็นว่าลักษณะของเต้านมเราอะเป็นยังไงอุ๊ยพูดหัวนมได้ไหม
<chuckles> อา ครับ หัวนมได้
ได้
ได้เนาะโอเคถือว่าเป็นวิทยาทานทางการแพทย์ละกันเนาะก็ดูลักษณะหัวนมแล้วก็ดูลักษณะเต้านมมันมีบุ๋มหรือมีลักษณะผิวว่าผิดปกติไหมนะคะหรือว่ามีของเหลวอะออกมาหรือว่ามีเลือดออกที่ที่ตัวหัวนมไหมอันนี้ก็คือดูในท่านี้ก่อนนะคะท่าที่สองก็คือเราสามารถที่จะนอนหงายนอนหงายแล้วก็แบบคลำเต้าเอออันนี้เดี๋ยวดูนอนหงาย
ครับ เออ ครับ อืม อ๋อ นอนหงาย ก็คือใช้ ยกแขนไหมครับ หรือว่า
ยกแขนอ่ะนอนหงายยกแขนแล้วก็คลำเต้าให้ทั่วๆเลยนะคะก็เหมือนกับเวลาที่เราคลำผิวหนังดูก้อนกล้ามเนื้ออักเสบทั่วไป
เออ เอา อืม อา กด ๆดูว่ามันมีก้อนอะไรแข็งๆ
ใช่
ไหมใช่ไหมครับ
ใช่มีเป็นก้อนไหมแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็ทำได้เหมือนกันตอนที่อาบน้ำ
อืม อา
เอาจริงๆของพี่อะเจอตอนอาบน้ำ
ครับ
ก็คือเรายืนยกแขนถูสบู่
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะว่าโดยปกติบางทีก้อนไม่ได้อยู่ที่เต้านมอย่างเดียวแต่ว่าจะอยู่ตรงรักแร้มันเหมือนมันไปมีต่อมน้ำเหลืองเออใช่ถูกต้องทีเนี้ยมันก็จะรู้สึกของพี่เนี่ยจะเป็นเหมือนก้อนลูกแก้ว
อืม ใกล้ๆต่อมน้ำเหลือง อ๋อ อ๋อ เหมือนเป็น
ทันทันลูกแก้วไหมเล่นลูกแก้วไหม
ทันทัน ทัน
เออลูกแก้วแบบก้อนละหนึ่งบาทห้าบาทอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ดีดกลมๆอืม
กระบะทราย
มันจะแข็งๆ
เออ
ใช่ไหมครับเป็นกลมๆอืม
ใช่มันจะแข็งแข็งใช่ก็จะมีก้อนแบบนั้น
มันมีแบบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ด้วยนะลูกแก้วอ่ะ
ถูกมันแล้วแต่ว่ามันขนาดไหนเอออันอันนี้ไม่รู้ทันกี่บาทแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆแล้วก้อนที่เราคลำได้อะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นมะเร็งเต้านมอ่าคือมันอาจจะเป็นต่อมน้ำเหลืองโตก็ได้ซึ่งตอนนั้นพี่ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ เออ อืม ครับ อาหรือเป็นก้อนไขมันได้ไหม?
ได้หรือเป็นซีที่เราเรียกว่าเป็นถุงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างพวกเราหรือว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ทราบพอคลำเจอก้อนปุ๊บอะเอาเป็นว่าไปหาคุณหมอก่อนเพราะบางคนปวดบางคนไม่ปวดเอออย่างของพี่ก็ไม่ได้ปวด
อ๋อ อืม ครับ อืม ครับ อืมคือมันไม่ได้แบบว่า
เออ
ถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยต้องปวดเสมอไปถูกไหมครับ
ไม่ไม่จำเป็น
คือบางทีเราไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าเราคลำเจอก้อน
อืม
ก็คือเราควรจะไปพบแพทย์ก่อน
ใช่ถ้าเราคลำเจอเพราะมันเป็นเรื่องที่เราคลำได้ง่ายๆเลยแล้วก็เพราะนอกจากการที่เราคลำด้วยตัวเองแล้วสังเกตอาการผิดปกติของเต้านมทรวงอกอะไรแบบนี้แล้วนะคะก็ถ้าสมมุติไปหาคุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการตรวจด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเจาะเอาของเหลวอะค่ะไปตรวจดูเซลล์ว่าผิดปกติเป็นเซลล์อะไร
อืม ครับ ครับ อืม อืม
เจาะตรวจเลือดนะคะแล้วก็มีภาพฉายรังสี
อืม
อ่าแล้วก็จะมี เอ็ม อาร์ ไอ ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทำ ซี ที สแกนด้วย
อืมก็คือเป็นพวกแบบเครื่องมือทางการแพทย์ที่จะตรวจวินิจฉัยว่าเรามีก้อน่ตรงนั้นแล้วเป็นอะไรในหลายๆ
ใช ใช่ก็ประกอบประกอบกันใช่แล้วค่ะ
หลายแบบ ครับ อืม
อืม
แล้วทีนี้แบบพอเราทราบเรื่องของการตรวจด้วยตนเอง การตรวจทางการแพทย์แล้วเนี่ยครับ
อือหือ
เอ่อ ในส่วนของการรักษาล่ะครับพี่แนท พี่แนทแบบสามารถช่วยแชร์ได้ไหมครับ
อืม
ในฐานะที่แบบเคยเป็นผู้ป่วยโดยตรงเลยว่าเขามีการรักษายังไงบ้าง
โอเคก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยก็ต้องมีการไปตรวจอีกนะคะว่าผิดปกติจากเซลล์ประเภทไหน
ครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วคือขึ้นอยู่กับความรุนแรงแล้วก็ระยะของเขาแต่สำหรับเคสของพี่เนี่ยก็คือเป็นเซลล์ที่มันแพร่ไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้ว
ครับ อืมระยะที่สามเนาะ
อ่า
อย่างที่พี่แนทบอกอืม
ใช่ใช่ดังนั้นส่วนใหญ่อะคือพวก common case อะค่ะแพทย์จะใช้การผ่าตัดก่อน
ครับ
อ่าผ่าตัดก้อนแล้วทีเนี้ยเรื่องของการผ่าตัดก็จะมีผ่าตัดทั้งเต้าก็มีแล้วก็ผ่าตัดแบบแค่บางส่วนก็มีตอนนั้นก็แอบคิดในใจเหมือนกันนี่ถ้าถ้าเกิดว่าได้ผ่าตัดทั้งเต้าฉันจะทำศัลยกรรมเออแล้วก็อาจจะได้ไซส์ใหม่แบบนี้นะคะแต่ว่าที่จริงแล้วก็คืออ่าเนื่องจากนอกจากการผ่าตัดแล้วก็มีการทำคีโมหรือที่เราเรียกว่าทำเคมีบำบัดอ่าเราจะเรียกสั้นๆว่าคีโมเนาะแล้วก็มีการฉายรังสีอืมเป็นการให้ยาหรือว่าเป็นกลุ่มเหมือนยามุ่งเป้าเหมือนเป็น
อืม ครับ อา <chuckles> อ๋อ อา เคมีบำบัด
target therapy
ครับ
อ่าแบบนี้ค่ะก็จะมีการรักษาในหลายๆรูปแบบแล้วก็จะยังมีการรักษาทางเลือกอีกโดยทั่วไปแต่เราเอาพูดแบบเป็นพวก classical แล้วกันเนาะอ่าเป็นแบบนี้ทีเนี้ยคือก็อยากจะบอกว่าคือไม่ต้องกังวลกับการรักษาคือ
ครับผมอืม ครับ
คือแพทย์เนี่ยเขาก็จะรวมแบบทีมเลยไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่เรื่องของแพทย์ที่แบบว่าฉายรังสีเท่านั้นจะต้องมีศัลยแพทย์แล้วก็มีอายุรแพทย์
ครับ ครับ
ด้วยนะคะที่รวมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสหทีมเลยค่ะรวมกลุ่มวิชาชีพหลายๆอย่างที่จะมาดูแลผู้ป่วยหนึ่งท่าน
อืมก็คือแบบ
อืม
โอ้โฮ มันเป็นทีมงานเนาะที่ดูในหลาย
ใช
ๆ มิติแพทย์เฉพาะทางหลาย
่
ๆ ด้าน
ใช่แล้ว
ลช่วยกันรักษาเราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบกลัวเนาะ
ใช่
เพราะว่ายิ่ง
อืม
ยิ่งเราไปช้าเออหรือกังวล
ตกกังวลด้วยอะ
อืม
ไม่ยอมไปตรวจสักที มันจะมีหลายเคสที่แบบ <tsk> คำคลาสสิกก็คือไม่ตรวจ
ไม่รู้ไม่เป็น
เออ ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็น
<chuckles> อันนี้
ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็น
ไม่รู้เท่ากับไม่เป็น
กังวล
ไม่ชั่งน้ำหนักเท่ากับน้ำหนักไม่ขึ้น
เอ
<chuckles> ไม่ไปตรวจก็เท่ากับไม่เป็น
อ
แต่ว่าบางทีโรคพวกนี้ครับ ถ้าเราตรวจเจอได้เร็วเนาะ มันมีหลายระยะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอได้เร็ว เราดูแลได้ถูกต้อง ก็มีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ ถูกไหมอืม
ใช่ซึ่งเอาจริงๆนะมะเร็งเต้านมอ่ะคือส่วนใหญ่อ่ะคือจะพบเจอในผู้หญิงเยอะมากแล้วก็จะบอกว่าเป็นมะเร็งอันดับอันดับหนึ่งเลยที่เป็นอ่ะในผู้หญิง
ครับ อืม โอ้โฮ พบได้บ่อยอืม
ใช่แต่ว่าจะบอกความโชคดีก็คือถ้าเป็นมะเร็งเต้านมเราเจอระยะแรกๆส่วนใหญ่รักษาหาย
ครับอืม
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอระยะหลังๆแล้วหรือลุกลามแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะแบบยากขึ้นอย่างนั้นเองแต่ไม่ต้องกังวลมะเร็งไม่ได้เท่ากับตาย
อืม อืม
ค่ะเป็นแบบนี้อืม
แต่ทุกคนว่าพอได้ยินคำนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันน่ากลัว
แบบ
ใช่
อืม
กลัวตุยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
เออ มันน่ากลัวมาก
เนาะ
มันแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบ โอ้โฮ เราเสียใจอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืมทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของแบบโรคทางการรักษาหรือการตรวจประเมินของมะเร็งเต้านมไปแล้ว ทีนี้ ในฐานะที่พี่แนทเป็นนักกายภาพบำบัดด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ป่วยด้วยเนี่ย
อืม
เรามีแนวทางในทางกายภาพบำบัดอะช่วยดูแลตัวเองยังไงบ้างครับผม
อ่า
หรือในแต่ละช่วงก็ได้เพราะว่า
เออเล่าให้
อืม
เราต้องมีช่วงที่เราได้รับการรักษาที่แตกต่างกันเนาะในช่วงแต่ละช่วงเนี่ย
ฟังได้ไหม อา
เราเข้าไปดูแลหรือจัดการกับตัวเองยังไงได้บ้างให้พอเห็นภาพอย่างเงี้ย
ครับ
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะจะบอกว่าจริงๆเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเรามีสหวิชาชีพเนาะในการดูแลผู้ป่วยหนึ่งท่านจะบอกว่าในกลุ่มของมะเร็งก็เช่นเดียวกันค่ะนี่อันนี้โชคดีมากที่เราเป็นนักกายภาพนะน้องฟิลคือเราไม่ต้องกังวลเลยว่าอะอย่างตอนที่เราจะเตรียมตัวเนี่ยบางอย่างเราก็เพิ่งระลึกได้ว่าเฮ้ยสมัยเราเรียนอ่ะเราก็มีองค์ความรู้พวกนี้เช่นพี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้ละกันนะคะก่อนรักษาระหว่างรักษาแล้วก็หลังรักษาอ่าก่อนรักษาเนี่ยเอาจริงๆเราสามารถเตรียมสภาพร่างกาย
อืม ครับ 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 หลังรักษา อืม
อ่า
ทั้งระบบทางเดินหายใจ
ครับ
ระบบหัวใจและหลอดเลือดแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อข้อต่อของเราด้วยเช่นเวลาที่ผู้ป่วยจะได้รับการฉายรังสีอะค่ะ
อืม ครับ
คือจะต้องมีการกลั้นหายใจเอ้ยเชื่อไหมสมรรถภาพปอดเราต้องดีนะเ
อืม
อืม
พราะว่าอย่างสมมติอย่างพี่เป็นข้างซ้ายอย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีการล็อกไม่ให้เราหายใจเพื่อที่จะไม่ให้การขยับของทรวงอกเนี่ยไปกระทบกับหัวใจทีเนี้ยเป้าในการฉาย
อื ม
อ๋อ
รังสีมันจะแม่นขึ้น
คือเราต้องฝึกหายใจข้างเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่เราต้อง
ไม่ใช
ก็คือ
ฝึกกลั้น่ใจ
กลั้นกลั้นหายใจให้มัน
อ๋อกั้นไปเลย
ฝึกกลั้นใจ
อยู่นิ่งที่สุดเออ
แล้วเราหายใจข้ามเข้าปอดข้างเดียวไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ เออใช่อ่ะเราลองคิดดูสิว่าสมมติคนที่กลั้นใจไม่ได้นานอ่ะเช่นผู้สูงอายุ
<laughs> อ๋อ หายใจเข้าลึก
อ่ะแล้ว
เราต้องหายใจออกแล้วอ๋อ
ใช่แล้วมันจะเหนื่อยมากดังนั้นการที่มีสมรรถภาพปอดที่ดีเตรียมเอาไว้หรือคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้เวลาที่เรารักษาเนี่ยง่ายขึ้นดังนั้นเขาจะฝึกการหายใจตั้งแต่ก่อนที่จะได้รับการรักษาน้องฟิล
ครับ ครับ อืมเป็นการเตรียมตัว
อ่าใช่แล้วก็การออกกำลังกายซึ่งเราสามารถที่จะแนะนำผู้ป่วยก่อนที่จะเข้ารับการรักษาได้โดยเฉพาะเรื่องของการทรงตัว
ครับ
balance training เออใครจะไปคาดคิดเพราะว่าเวลาผล
อื ม
side effect ผลข้างเคียงจากการที่เราได้เคมีบำบัดอ่ะจะมีผลกับความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ
เออ ครับ
แล้วก็ปลายประสาทเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะเป็นฤทธิ์ของยาดังนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียเรื่องของการทรงตัวการรับรู้นะคะแล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนั้นขาแข็งเลยไอ้ที่ขาแข็งเนี่ยคือกล้ามเนื้อมันอ่อนแรง
อืม อ๋อ ก็คือเป็นผลข้างเคียงจากการรับเคมีบำบัด
ใช่ดังนั้นคือเราเตรียมสภาพร่างกายพวกนี้ไว้ก่อนขยับข้อและที่สำคัญที่สุดเวลาที่เราผ่าตัดเราก็ฉายรังสีเราจะมีแผลผ่าตัดแล้วก็กล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่ออ่อนเราจะเรียก
อืม ครับ
soft tissue มันค่อนข้างยึด
ครับ
ทีเนี้ยพอมันยึดมันก็เลยทำให้ข้อไหล่คือถ้าเป็นมะเร็งเต้านมมันจะเป็นช่วงบนเนาะเออข้อไหล่เราอาจจะติดที
โดยตรงช่วงนี้อา
อืม
เนี้ยคือการไหลเวียนมันไม่ดีมีพังผืดมันก็จะทำให้เกิดอาการบวมน้ำเหลืองปวดแขนปวดข้อมือแบบนี้ดังนั้นเราจะเตรียมท่าไว้ก่อนเลย
บวมอืม ครับผม
ทีนี้เวลาที่เรากำลังรักษาอยู่อะค่ะพอเราได้เคมีบำบัดแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่าออกกำลังกายตามสภาพ เออทีนี้เราก็ตามตามสภาพ <laughs> ตาม
อืม คำว่าตามสภาพ
อ่าคือยังไง
สภาพคืออะไรอะหมายความว่าคือปกติตอนนั้นพี่บ้าวิ่งมากเลยเราไปวิ่งใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นมันวิ่งไม่ได้หรอกมันเหนื่อย
<laughs> ตามสภาพ ครับ มันทั้งแบบผลของยา
เออ
แล้วก็ขาแข็งที่พี่ Hat บอกครับ
ใช่พอได้เคมีบำบัดอะค่ะชีพจรเราแบบเออมันมันจะเต้นรัวมากมันจะเหมือนคนเหนื่อยง่ายแต่ว่าความดันจะต่ำมาก
ครับ อืม
อืมกลายเป็นว่าคือพอลืมตาขึ้นมาหรือลุกขึ้นมาก็คือมันจะเวียนแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือเอาแค่ว่าเราพอขยับแขนได้ก็ขยับแขนเราพอเดินได้ก็เดิน
ครับ
เออเพื่อไม่ให้ระบบของการย่อยอาหารนะคะมันผิดปกติเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของระบบเผาผลาญด้วยเออต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราได้เคมีบำบัดเนี่ยเซลล์ทุกเซลล์อะค่ะมันจะตุยโดยเฉพาะเซลล์ที่แบ่งตัวเร็ว
อืม อ่า
ซึ่งเซลล์ในลำไส้เราแบ่งตัวเร็วเซลล์ขน
ครับ
เซลล์ผม
ผมขนเล็บแบ่งตัวที่มันยังงอกอยู่
อืมอ๋อที่ ผมร่วง
อืม
อาใช่มันจะไปจับกับยา
ถูกไหม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเซลล์พวกนี้จะไปก่อน
อืม
ผู้ป่วยที่ได้รับเคมีบำบัดโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมอะผมเลยร่วงไง
ครับ
อา
ผิวหนังเนาะก็จะดู
หนังใช่เซลล์
ไหม้ๆดู
ขน
ผิวหนังก็จะตายผิว
อะไรเนาะ
เออ
ก็จะแห้งหนังก็จะไหม้อันนั้นเป็นผลข้างเคียงของยาแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาที่เราไม่ขยับเขยื้อนร่างกายท้องจะอืด
ครับ อืม
อืมมันจะยิ่งทำให้เรามีอาการบวมแล้วก็มันแบบผะอืดผะอมทุกข์ทรมานมากนะคะดังนั้นเราต้องพยายามขยับเคลื่อนร่างกายตลอดเลยตอนระหว่างที่เรากำลังรักษาอยู่
อืม ครับผม
อ่ะทีนี้พอหลังรักษาเนี่ยเราก็ต้องมาดูเลยว่าแล้วเราอ่ะมีอาการแน่นอนต้องมีแผลอ่าเรามีการผ่าตัดเนาะแล้วเราก็มีการฉายรังสีแต่ถ้าสำหรับใครที่โชคดีไม่ต้องฉายรังสีนะคะแผลผ่าตัดก็จะหายได้ง่ายแล้วก็เร็วกว่าแผลฉายรังสี
ครับ อืม
อ่าเพราะว่ามันไม่มีการหดของเนื้อเยื่อมากจนเกินไปเหมือนแผลไฟไหม้อะ
อ่า
ครับ
แบบนั้นอะเออทีเนี้ยพอมันเป็นแผลแบบเนี้ยถ้าเป็นตามผู้ป่วยที่เราดูแลปกติเนาะเราก็จะดูแลคล้ายๆอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเขาก็จะสมมุติว่าเป็นเคสที่ผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของน้ำเหลืองเนี่ยผิดปกติไปด้วยเวลาที่เราจะเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะข้อไหล่เงี้ยค่ะเราก็จะค่อยๆทำแบบค่อยเป็นค่อยไปวันแรกๆดูเหมือนแบบทำแล้วก็อาจจะยังเจ็บมากอยู่เนาะแต่พอเราทำทำไปเนี่ยมันจะเริ่มมีความยืดหยุ่นของพังผืดมันก็จะทำให้มุมของไหล่เราอย่างเงี้ยค่ะไม่ติด
ครับ เจ็บเนาะอืม อืม
ทีนี้พอมุมมันไม่ติดปุ๊บเราใช้งานได้ปกติเลยมันก็จะทำให้ไม่มีอาการปวดและบวมอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่บวมเลย
เพราะว่าเราขยับดูแลในเรื่องขององศาการเคลื่อนไหวแล้ว
เอ อ ใช
บาง
่
ก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมเนาะ
บางคนกลัวแบบเดี๋ยวแผลฉันจะปริไหมเดี๋ยว
ยิ่งไม่ขยับ เออ
อืม
อะไรไหม
มันเจ็บก็เลยยิ่งไม่ขยับ
หนีบมันไว้เลยอะไร
ใช่
มันจะยิ่งบวมเนาะ
อย่างนี้เนาะ
ก็ถ้าจริงๆพอผ่าตัดอะรอสักประมาณไม่เกินเจ็ดวันนะคะพยาบาลก็จะเริ่มให้เราแบบเคลื่อนไหวตอนแรกอันนี้ก็ไม่รู้ก็คือขยับตั้งแต่วันสองวันแรกกลัวกลัวไหล่ติดไง
อืม ครับ อืม ครับ <chuckles> รีบเลย
เออแล้วปรากฏว่าเลือดก็ไหลอยู่อย่างนั้นนะคะมันไม่จบเอ
เลือดซึม
<laughs> เร็วไปหน่อย <laughs>
อก็คือรอให้แผลแบบสนิทดีก่อนยังไม่ต้องกังวลมากนะคะสักประมาณห้า หก เจ็ด day หก
ครับ
day เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มที่จะยืดเหยียดได้ละเริ่มขยับแขนได้แบบเนี้ยค่ะอืม
อืมอันนี้คือคือเป็นเทคนิคที่พี่แนทใช้ฟื้นฟู
ใช
หลัง่เอ่ออันนั้นคืออันนี้คือตอนตอนรักษาโดยใช้ให้เคมีบำบัดใช่ไหม
รักษาเสร็จแล้วใช่เคมีบำบัดฉายรังสีคือโดนครบเลยทุกอย่าง
อืม ครับแล้วหลังจากที่เราทำครบกระบวนการแล้วเนี่ยหลังรักษาแล้วพี่แนทดูแลตัวเองต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
อืม อืมโอเคอันนี้ก็สำคัญจริงๆก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นะเรื่องของ Lifestyle Medicine ดังมากเนาะ
ครับอืม
เราไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับการออกกำลังกายอย่างเดียวเออเราก็ต้องมาดูพฤติกรรมเลยว่าจริงๆเราเขาเรียกว่าปรับวิถีชีวิตใหม่เลยดีกว่าเนาะเรานอนยังไงบ้างนะคะเรานอนได้ครบ
อืม ครับ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงไหมเอาจริงๆค่าเฉลี่ยเจ็ดชั่วโมงนะจะกำลังดีแล้วก็นอนหลับให้มีคุณภาพคำว่ามีคุณภาพคือตื่นมาแล้วต้อง
อืม ครับ
fresh
ครับ
อ่าหรือถ้าใครใส่นาฬิกาดูแบบ sleep test ดูการนอนก็ได้นะคะว่ารอบการนอนเป็นยังไงบ้างนะคะได้หลับลึกไหม
ครับ
อ่าแล้วก็มีกี่วงจรการนอน อันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูเรื่องของอาหารการกินเออคือเราจะต้องพยายามทานให้เป็นเวลา
ครับผม
แล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
อืม ครับ
แล้วก็ทานหลากหลายด้วยนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเออเราต้องทานอาหารเสริมไหมเพราะจะมีคนไข้ถามเรามาเยอะมากเลย ก็ถ้าสมมุติว่าทานอาหารหลักเรารู้สึกว่ามันขาดเรื่องของสารอาหารเดี๋ยวนี้เขาจะมีกลุ่ม phytonutrient หรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนาะแล้วก็พวกกลุ่มวิตามินต่างๆ
ครับ
รวมถึงโปรตีนและไขมันดี พวกนี้คือเอาง่ายๆว่ารวมให้ครบห้าหมู่แล้วเรามาเสริมตรงนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแล้วก็เซลล์ของเราอะแข็งแรงขึ้น แล้วเดี๋ยวนี้เรื่องนี้กำลังมาไมโครไบโอม เป็นสังคม
อืม
อืม
จุลินทรีย์เอาให้มันสมดุลก็คือเราเพิ่มจุลินทรีย์ดีเข้าไปเพื่ออะไรเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งหรือว่าเดี๋ยวนี้โควิดใช่ไหมคะถ้าภูมิคุ้มกันเราดีอะเราแทบจะไม่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะดังนั้นก็สิ่งที่กังวลที่สุดของผู้ป่วยมะเร็งคือกลัวว่าจะกลับมาเป็นซ้ำแต่กำลังจะบอกว่าถ้าปรับพฤติกรรมเปลี่ยนวิถีชีวิต
อืม ครับ
นอนดีกินดีนะคะแล้วเราก็ขยับออกกำลังกายสม่ำเสมอมันก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราจะกลับมาเป็นอีกเมื่อไหร่
อืม
อ่าหรือถ้าเราสมมุติว่าต้องเป็นอีกเราก็จะพร้อมละเราจะรู้ว่าเราต้องเตรียมตัวรับมือกับมันยังไง
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้เราย้อนกลับมานิดนึงเนาะอย่างของพี่แนทอะเป็นกรณีที่แบบเราดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็
อืม อืม
อืม
ในการตัดหรือการเลาะพวกเอ่อต่อมน้ำเหลืองอาจจะไม่ได้แบบเลาะออกไปเยอะหรืออะไรอย่าง
ครับ
อืม
นี้เนาะ
อืม
ทีนี้มันก็จะมีผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นมะเร็งหลังผ่าตัดเนี่ยที่เป็นหลายๆกลุ่มเลยที่อาจจะมาพบเราด้วยแบบแขนบวมแล้วหรือ
บวม
อืม
อะไรต่างๆหรือที่เราเจอได้เนี่ยกายภาพมันเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ยัง
อืม
อืมโอเคก็คืออ่าในฐานะที่เป็นนักกายภาพใช่ไหมคือปกติเราจะมีการออกกำลังกาย
ไงบ้างครับ
ครับ
เพื่อช่วยในการขยับเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อแต่ว่ามันจะมีการออกกำลังกายจำเพาะที่กลุ่มพวกเราทำอยู่เป็นเรื่องของการออกกำลังกายระบายน้ำเหลืองอ่ะซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะมาช่วยลดความปวดบวมแล้วก็ลดอาการชาได้ด้วยเออเพราะว่าพอมันไปเบียดหลอดเลือดกับเส้นประสาทอ่ะเราจะมีความรู้สึกที่มันผิดเพี้ยนผิดปกติแล้วก็อาการชา
อืม
ดังนั้นเราจะมีหน่วยในในคลินิกเราเนาะเราก็จะมีหน่วยที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของระบายน้ำเหลืองนะคะซึ่งเป็นเทคนิคจำเพาะ
อืม
พอเราทำพวกนี้แล้วเนี่ยเราก็สอนให้ผู้ป่วยกลับไปทำที่บ้านก็จะทำให้เขาเนี่ยดูแลตัวเองได้ต่อเนื่องไม่ต้องหวังพึ่งนักกายภาพอย่างเดียว
อ่า
อืม
อ่าแต่ว่ามันต้องมาออกแบบโดยนักกายภาพบำบัดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเส้นทางเดินน้ำเหลืองเนี่ยที่มันมีอุปสรรคหรือมันติดไม่แบบเคลื่อนไม่สะดวกน่ะไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องมีการตรวจประเมินด้วยแล้วก็ออกแบบท่าทางให้มันเข้ากับ
อืม
อืม
คนนั้นๆไปแบบนี้ค่ะก็จะช่วยได้
อืม อืม
เนาะทีนี้แล้วมันมีข้อห้ามหรือข้อระวังอะไรไหมกับการที่แบบอาจจะเป็นหลังผ่าตัดมาแล้วหรืออะไรต่างๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยครับ
อ๋อโอเคก็คือจริงๆเราก็ต้องแน่นอนอย่างแรกเลยพอเรามีแผลเราต้องดูแลเรื่องของแผลไม่ให้แบบมีการติดเชื้ออ่าต้องดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างที่บอกเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของการที่สมมุติว่าเรามี
ติดเชื้ออืม
condition พิเศษมีความบวมมีความปวดแล้วแล้วมันมีการอักเสบมากเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราไปออกกำลังกายแบบเอ่อรุนแรงจนเกินไป
ครับ
อ่า
หักโหมจนเกินไป นะคะก็อาจจะทำให้เกิดความบอบช้ำหรือความอักเสบเพิ่มเติมทีนี้มันจะกลายเป็นอักเสบซ้ำซ้อนน่ะทั้งของใหม่ของ
อืม
ของเก่า
เก่าอ่าแล้วดีไม่ดีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเซลล์ก็อาจจะมีการแบบเอ่อลุกลามขึ้นมาอีกได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณหมอกังวลมันก็ต้องมีการตรวจโดยทั้งเอ่อคุณหมอเนาะแพทย์แล้วก็นักกายภาพด้วยนะคะต้องประเมินอาการร่วมกันเออแบบนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ต้องอาศัยการแบบขยันในการไปติดตามอาการหรือ follow up กับคุณหมอแบบ ตั้งใจจริงๆเนาะ
ใช
แล้วก็การดูแลตัวเองในเออการดูแลตัวเองในแบบ
ไม่ใช่แบบเอ้ย่ฉันหายแล้วสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทุก ๆ วันหลังจากเนี้ย ก็คือต้องเหมือนว่าต้องปรับให้ ให้มันสมดุลเนาะ
จริงเพราะว่ารู้ไหมคะบางคนน่ะบอกว่าหายดีแล้วแล้วก็บอกว่าเอ้ยพอ
อืม
สามถึงห้า ปีไม่เป็นแล้วเราก็เลยไม่ไป follow up
อืม
แต่จะบอกว่าบางครั้งอย่านิ่งนอนใจเพราะบางทีเราเผลอเลออะแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดูแลร่างกายได้ดีเหมือนตอนแรกๆที่ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกังวลอยู่พอเริ่มรู้สึกสบายนะนิสัยพวกเราปกติเนาะ
ครับ อืม
กลับไปทำเหมือนเดิมมันชินไง
เราก็เออกลับไปทำเหมือนเดิมใช่ก็พยายามใช้เรื่องเนี้ยค่ะเตือนตัวเองมีวินัยในการดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยคือเรียกว่าห่างไกลแล้วกันห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านมแล้วกัน
ใช่เพราะว่า
อืม
อืม
จริงๆก็เจอหลายเคสเหมือนกันที่แบบสิบปีกลับมาใหม่ยี่สิบ
อืม
อืม
ปีกลับมาใหม่ซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไม่ใช่แบบเฮ้ยผ่านห้าปีแล้วชิลแล้วไม่เป็นแล้วอะไร
อืม ใช
อืม
เงี้ยเนาะ
่
นะครับ
กับแบบคำถามคลาสสิกของคนไข้ที่แบบว่า
ใช่
เอ่อ คนไข้เป็นมะเร็งอยู่ เราทำกายภาพบำบัดที่คลินิกได้ไหม อย่างเงี้ย เคยเจอคำถามอย่างงี้ไหมครับ?
คน โอเคคือไม่ได้เคยเจอคำถามเนาะอย่างเราเราก็เคยเจอแบบผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งน่ะเข้ามาเลยก็ต้องถามเขาก่อนว่าจริงๆวัตถุประสงค์ที่มาหาเราเนี่ยเพื่ออะไรใช่
อืม ใช่เราเคยเจอผู้ค้ามาใช่ เพื่ออะไรใช่ไหม? อืม
ถ้าสมมุติว่าเพื่อลดปวดก็ต้องดูก่อนว่าอาการที่ปวดเนี่ยมันมาจากตัวเซลล์มะเร็งหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเราอาจจะช่วยไม่ได้เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าให้ดูแลหรือว่าแนะนำโปรแกรมหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าให้ความรู้เออให้ความรู้ออกกำลังกายหรือการเตรียมตัวอันเนี้ยเราจะพอบอกได้
อืม อืม ออกกำลังกายหรือว่าขยับข้อต่ออืม อืม
รวมถึงเวลาที่เหมือนเคสผ่าตัดอะค่ะคนไข้รู้แล้วว่าจะต้องได้รับการรักษาแบบนี้แล้วเราจะแนะนำให้เขาเตรียมตัวยังไงก่อนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราได้เหมือนกัน
อืม เพราะว่าการที่แบบคนไข้มีโรคประจำตัวโรค
เออ
โรคมะเร็งต่างๆเนี่ย เวลามาทำที่คลินิกอะครับ มันก็จะมี เอ่อ เหมือนการเลือกในการที่จะรักษาของนักกายภาพเวลาเลี่ยงอุปกรณ์บางอย่างที่มันจะทำให้มีผลต่อการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ให้ ให้ข้อมูลตามจริงกับนักกายภาพแบบบาง บางเคสอย่างเงี้ย จริงๆแล้วรับการรักษาอยู่หรือเป็นอยู่แต่ว่า
อืม
ไม่กล้าบอกอ่า
ไม่กล้าบอก
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับการรักษาอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่จริงๆเราสามารถพูดได้โดยตรงเลย เพราะว่านักกายภาพบำบัดจะเป็นคนเลือกการรักษาให้เหมาะสมที่สุด
อืม
ไม่ใช่
ใช่
แล้วก็ปลอดภัยด้วยเนาะ
แบบว่า ปลอดภัย เพราะบางเคสแบบอยากรักษามาก
อืม
บอกว่าตัวเองไม่มี ทั้งจริงๆตัวเองกำลังรับการรักษาอยู่ อันนี้จะอันตราย
ใช
ในบางอ่ย่างนะครับ
คือจริงๆไม่ต้องเขินนะคะ
อืม
คือเป็นเป็นเหมือนกับว่าเรื่องของสุขภาพที่เราน่าจะพูดคุยกันได้นะกับบุคลากรทางการแพทย์
อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้แบบระมัดระวังในการที่จะได้รับการรักษาด้วยเทคนิคบางอย่างหรือเครื่องมือบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่ ครับอืม
นะครับก็สุดท้ายนี้ละกันนะครับก็ยันมีอะไรอยากจะฝากคนที่กำลังรับชมหรือดูอยู่ตอนนี้บ้าง
ครับ
อ่าโอเคก็เมื่อกี้นะคะก็พี่ได้เกริ่นๆไปแล้วแหละว่าคนที่เป็นมะเร็งอะค่ะก็ให้เรามีความรู้สึกว่าโอเคเรามีปัญหาสุขภาพเรื่องนึงเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับคำว่าแบบตายหรือเสียชีวิตดังนั้นจริงๆแล้วถ้าเราเป็นนะคะคือตั้งสติก่อนพอเรามีสติเราจะรับมือได้กับทุกปัญหาที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องมะเร็งดังนั้นพอเรารู้แล้วค่ะว่าเรากำลังเจอกับอะไรอยู่เราก็จะมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาแต่ที่สำคัญที่สุดต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะอย่าคิดว่ามันเป็นข้อผิดพลาดหรือมันเป็นความผิดร้ายแรงของตัวเองเลยเนาะดังนั้นคือพอเรามีเป้าหมายแล้วว่าโอเคฉันให้อภัยตัวเองแล้วแล้วเรามีเป้าหมายว่าเราจะต้องหายจะต้องดูแลตัวเองให้ดีเชื่อว่าสิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพิชิตกับเรื่องของมะเร็งได้ไม่ยากนะคะก็สามารถที่จะมาขอคำแนะนำจากพวกเรานักกายภาพบำบัดได้นะคะหรือจะไปพบแพทย์นะคะคืออย่านิ่งนอนใจกับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายตัวเองนะคะแล้วก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงอย่าไปปฏิเสธมันแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยและก้าวผ่านมันไปค่ะ
ก็เป็นแง่คิดที่ฝากไว้ดีมากๆเลยนะครับก็
อืม ดีมากๆครับ
อยู่ที่ตัวเราเองนะครับในการที่จะแบบไม่หนีกับมันไม่หนีปัญหายอมรับความจริง่แล้วก็
ใช
หาทางแก้ไขอืม
ฮึดแล้วก็สู้แล้วก็ก้าวไปด้วยกับมันให้ได้นะครับก็วันนี้ก็ถือเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมพูดคุยกับกายภาพบำบัดสุวนีงามพงษ์วานิชนะครับ
ครับผม นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง
ค่ะ
YouTube Kanya Clinic นะครับผมกดกดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับผม
นะครับแล้วก็พบกับพวกเราได้อีกในครั้งต่อไปแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากทราบเรื่องอะไรนะครับแล้วสำหรับ
แนะนำมาได้ หรือมีคำถาม
ใช่ก็ทิ้งไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมดร.กายภาพบำบัดนันท์อุดมเฉลิมพัฒน์
เชิญเลย และผมนะครับนักกายภาพบำบัดพงศธรและไมเกตนะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ กับรายการคุยกันเองนะครับ อี พี ถัดไปเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้เลยวันนี้ขอบคุณพี่แนทมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย เย้
หา